เรื่องของอาคารสูงนะครับมันมันมีจริงๆมันมีอยู่อยู่สองส่วนประกอบก็คือตัวในเรื่องของอาคารเอง อาคารผู้ประกอบการหรือเจ้าของอาคารที่จะต้องมีระบบเรื่องของการ อพยพหรือการช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินพวกนี้นะครับส่วนหนึ่ง นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คืออยู่ที่ตัวของเราเองที่เราเข้าไปในสถานที่นั้น นะครับซึ่ง บางอาคารบางตึกเนี่ยเขาก็จะมีมาตรการมีระบบการอพยพที่ค่อนข้างจะเป็นระบบที่ดีเช่นเมื่อเกิดสัญญาณเตือนภัยขึ้นมาเพลิงไหม้ขึ้นมา เขาจะบอกให้คนไปทางไหนทิศทางใดเนี่ยเขาเขามีกำหนดไว้ชัดเจนนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปอยู่ในอาคารนั้นเราเราก็สามารถที่จะปฏิบัติตามได้เราฟังเขาว่าเขาให้เราไปทางไหนนะครับแต่ว่าในในกรณีที่เราเข้าไปแล้วแล้วเกิดฉุกเฉินขึ้นมา เราเราเราไม่รู้จะไปทางไหนเลยเนี่ยการเอาเอาตัวรอดของเราก็คือเราก็จะต้องประเมินตัวเองครับประเมินสถานการณ์ดูว่ารอบๆตัวเราเนี่ย เกิดอะไรขึ้นจริงๆอ่ะผมเองอยากจะแนะนำว่า เราต้องคิดตั้งแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในสถานที่นั้นเช่นเมื่อเราเข้าไปเราควรจะต้องรู้ว่า คิดเลยครับว่าถ้ามันมีฉุกเฉินเราจะไปทางไหน นะครับเหมือนเราเข้าห้างสรรพสินค้าเข้าโรงหนังเข้าไปในสถานที่ที่มันเป็นอาคารสูงอาคารใหญ่ๆเนี่ยครับเรามองไว้เลยครับผมว่าผมเชื่อว่ามันมองไม่ยากพวกนี้จะเป็นจุดเด่น ทางฉุกเฉินจะมีป้ายชัดเจนคุณมองเลยว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเราคิดเอาไว้แค่นั้นเองว่าถ้ามีอะไรฉุกเฉินปุ๊บเนี่ยอ๋อเรารู้แล้วว่าทางฉุกเฉินเราอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่า ในสถานการณ์ที่เราเข้าไปอยู่แล้วและมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือการที่ต้องหนีเอาตัวรอดจาก อาคารหรือตรงนั้นนะครับถ้า อยู่ในส่วนของอาคารที่เป็นอาคารสูงนะครับแล้วเราคิดว่าเราเราจะต้องหนี ออกมาให้ได้เนี่ยก็คือ พยายามที่จะต้องหนีออก จากอาคารโดยใช้ทางหนีไฟแน่นอนลิฟต์เนี่ยห้ามทุกคนคงรู้ว่าลิฟต์ห้ามนะครับห้ามใช้ลิฟต์ในขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับทิศทางที่จะไปก็คือทิศทางก็คือบันไดหนีไฟหรือประตูหนีไฟที่เราจะต้องออก นะครับแต่ในขณะเดียวกันบางครั้งสถานการณ์บางที่เนี่ย ทางหนีไฟหรือทางหนีไฟเนี่ยอาจจะถูกปิดกั้นหรือว่าไปถึงไม่ได้นะครับ มันมีคำแนะนำอันนึงคือว่าเขาบอกว่าไม่ควรจะขึ้นที่สูงนะครับเพราะว่าการขึ้นยิ่งขึ้นที่สูง การช่วยเหลือ ยิ่งลำบากนะครับแต่ถ้าเราแต่ถ้าในสถานที่นั้นนะครับ เรามั่นใจว่ามีระบบ ในการอพยพที่ดีเนี่ยก็อาจจะกระทำได้คือคือไม่ได้ห้ามนะครับแต่ว่า เขาใช้คำว่าไม่จำเป็น อย่าขึ้นที่สูงนะครับถ้าเราลงข้างล่างได้เนี่ยการช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยหรือผู้ช่วยเหลือเนี่ยจะทำได้ง่ายกว่า นะครับ ส่วนถ้าเราติดอยู่ในห้อง นะครับการติดอยู่ในห้อง นับตั้งแต่ถ้าเราจะเปิดประตูห้องมาถ้าเรารู้สึกความผิดปกติเช่นลูกบิดประตู หรือประตูห้องร้อนผิดปกติ ก็ไม่ควรออกไป นะครับ ไฟไหม้ในอาคารต่างๆเนี่ยครับผมอยากอยากจะบอกว่าการตายของคนที่ที่อยู่ในสถานการณ์นี้เนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ได้ตายเพราะไฟโดยตรงนะครับแต่ว่าตายเพราะว่าสำลักควันก็คือขาดอากาศนะครับอันตรายที่เกิดอยู่ในที่เพลิงไหม้เนี่ยที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของควันนะครับควรจะ หลบแล้วก็หนีออกจากกลุ่มควันนะครับซึ่งการหนีจากกลุ่มควันเนี่ย อาจจะมีหลายวิธีเช่นการคลานต่ำครับที่เราออกจากห้องไปได้เนี่ยเราก็จะไปที่ทางหนีไฟเนี่ยเราก็ต้องคลานต่ำไป นะครับการคลานต่ำ หรือว่าการใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูกนะครับหรือแม้การกระทั่งใช้ถุงพลาสติกใสๆใบใหญ่ๆตักอากาศ ตักอากาศที่อยู่ที่พื้นนะครับแล้วก็คลุมหัวแล้วก็ผ่านกลุ่มควันออกไปอย่างที่ปลอดภัยอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่เราอาจจะเคยเรียนรู้กันอยู่นะครับอันนั้นก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ประการหนึ่งนะครับส่วนการที่เราติดอยู่ในห้องแล้วหนีออกไปไม่ได้นะครับก็คือจะต้อง พยายามอย่างเช่นใช้ผ้าชุบน้ำปิดตามช่องประตูนะครับตามช่องต่างๆที่ควันเนี่ยเล็ดลอดเข้ามานะครับเพราะว่า อันตรายก็คือเรื่องของควันที่ทำให้เราขาดอากาศนะครับปิด อุดตามช่องประตูต่างๆแล้วก็เปิดหน้าต่างขอความช่วยเหลือ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นอาคารสูงๆเนี่ยโดยมากก็จะมีระบบการอพยพ ระบบการ ดับเพลิงแล้วก็เรื่องของการ เส้นทางในการอพยพเส้นทาง จุดรวมพลพวกนี้นะครับที่ที่เขากำหนดไว้ซึ่งตรงเนี้ย ในอาคารบางอาคารเนี่ยที่เขา ที่ได้มาตรฐานหรือว่าได้มีการ เรียกว่าซักซ้อมนะซักซ้อมให้กับคนที่ทำงานหรือคนที่อาศัยอยู่ นะครับก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ซึ่งอันเนี้ย จริงๆแล้วก็อยากจะเรียนว่าเวลามีการซ้อมนะครับเวลามีการซ้อมหรือมีการ ฝึกปฏิบัติก็ ควรจะให้ความสนใจนะครับเพราะว่ายิ่งเราได้ซ้อมบ่อย ได้เผชิญเหตุการณ์จำลองบ่อยๆได้ยินได้ฟังเรื่องราวพวกนี้ซ้ำบ่อยๆเนี่ยเวลาเกิดเหตุจริงเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือสตินะครับจะทำให้เรามีสติแล้วก็ไม่ตกใจ แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะเอาตัวรอดได้รวมทั้งช่วยเหลือคนอื่นให้รอดได้ด้วยครับในการแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะครับถ้า เราจะแจ้งก็จะใช้เบอร์เป็นเบอร์ทั่วประเทศนะครับเบอร์หนึ่งเก้าเก้านะครับก็จะเป็นเบอร์ไปยังสถานีกู้ภัยและดับเพลิงนะครับ สามารถที่จะโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันครับ
แล้วถ้าบางคนบอกว่าใช้หนึ่งหกหกเก้า หรือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอะค่ะ
ใช้ได้ครับ เขาก็จะประสานไปอีก เขาจะต้องส่งต่อไปอีก ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าถ้ามันเป็นเรื่องของเบอร์ฉุกเฉิน มันก็มีอยู่ประมาณสามเบอร์ที่จะใช้บ่อยที่สุด หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งหกหกเก้า การเข้าไปปฏิบัติงานใน ในในสถานการณ์เพลิงไหม้อาคารสูงเนี่ย จะต้องก็คือจะต้องฝึกเหมือนกับเป็นเป็นการฝึกโดยเฉพาะทางนะครับ เนื่องจากจะต้องมีการใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็เทคนิควิธีการซึ่งแตกต่างจากเหตุเพลิงไหม้ทั่วไปนะครับ ก็คือการเข้าไปในอาคารก็จะต้องใช้อุปกรณ์เช่นเครื่องช่วยหายใจสำหรับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปนะครับ จะต้องมีถังอากาศสำหรับหายใจเข้าไปนะครับ จะต้องมีชุดที่สวม ป้องกันความร้อนนะครับ แล้วก็ ในการปฏิบัติในการช่วยเหลืออพยพก็จะต้องฝึกวิธีการค้นหาผู้ประสบภัย ซึ่งส่วนมากในอาคารที่เป็นอาคารสูงเนี่ยเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ย ก็จะมืดมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็จะมีควัน จำนวนมาก ซึ่งก็จะต้องรู้จักวิธีการ เผชิญกับเหตุการณ์นะครับ และถ้าเป็นวิธีการในการผจญเพลิงในการดับเพลิง ก็จะมีวิธีการเฉพาะของการดับเพลิงในอาคารสูงด้วย ชีวิตประจำวันนะครับที่เรา ดำเนินอยู่ที่เราจะต้องใช้เรื่องของ ไฟไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจุดไฟ เรื่องของการใช้ไฟฟ้านะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะได้ยินประจำจากเหตุเพลิงไหม้ก็คือเรื่องของไฟฟ้านะครับ เพราะไฟฟ้าเนี่ยเป็นเป็นต้นกำเนิดของการเกิดความร้อน ไฟฟ้าลัดวงจรก็ทำให้เกิดเพลิงไหม้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการ ของการใช้เชื้อเพลิง นะครับ ทั้งการประกอบอาหาร ทั้งในการใช้อุปกรณ์เครื่องมืออุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้าบางชิ้นบางอย่างเนี่ยที่มีที่อาจจะเช่นสายไฟไม่มาตรฐาน นะครับ ปลั๊กไฟสวิตช์ไฟที่ชำรุด พวกนี้ก็ควรได้รับการตรวจเช็คตรวจซ่อมอยู่เป็นประจำ นะครับ แล้วก็รวมถึง อย่างที่ผมเรียนก็คือว่าเราต้องเรียนรู้วิธีการระงับเหตุเบื้องต้นนะครับ อย่างเหตุเพลิงไหม้เองถ้าเป็นตามอาคารหรือเป็น เดี๋ยวนี้ชุมชนบางที่ก็มีครับ เช่นการติดตั้งพวกถังดับเพลิง อุปกรณ์ดับเพลิงนะครับ ถ้าเป็นอาคารสูงเขาก็จะมีถังดับเพลิงด้วยเช่นกัน พวกนี้ถ้าเรามีโอกาสนะครับ ผมว่ามันก็เป็นความรู้ที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดไปยังบุคคลอื่นได้ เราก็จะเรียนรู้วิธีการดับเพลิงเบื้องต้นต่างๆเหล่านี้ไว้ก็เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็รวมถึง อย่างที่ผมเรียนก็คือการที่เราจะอยู่ในสถานที่ใดก็ตามครับ เราควรจะต้องรู้จักสถานที่นั้น เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เราจะเอาตัวรอดได้อย่างไร เราก็ควรจะต้องคิดเอาไว้ล่วงหน้าครับ
กรณี ผู้บาดเจ็บ ที่อยู่ในตอนนั้นนะครับเป็นผู้โดยสาร